แต่ที่จะเอาไว้ในที่ ของประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้ ที่นี่ จะชี้อย่างนี้นะเห็นผลเลย อ่าไม่พูดเปิดไปแล้ว แขกเยอะไหมช่วงนี้
แขกไม่เงียบเงียบ
เงียบเหรอ นะวันนี้มีกี่ห้อง
เมื่อคืนก็หกสิบแปดห้อง
ห้อง หกสิบแปดห้อง
แล้วก่อนก่อนก่อนหน้านี้มันเยอะกว่านี้ไหม
นะ
ก่อนหน้านี้
ก่อนก่อนมีเหตุคาร์บอมบ์
ก่อนมีครับ
ก็มีเยอะมีเยอะ
มีเยอะ
มีเยอะใช่ไหม
ก่อนก่อนเหตุครับประมาณกี่ห้องได้แต่ละคืน
ตอนนี้เหรอคะ
ฮะเมื่อก่อนก่อนก่อนที่
ก่อนก่อน
ก่อน
คาร์บอม
หน้านี้
ก่อนก่อน
ก่อนที่จะระเบิด
ก็ศุกร์เสาร์ของเราก็ก็เป็นเต็ม
เต็มเลยใช่ไหม
เต็มใช่ไหมเต็มแต่พอโรงแรม
แล้วแล้วศุกร์เสาร์นี้
พอโดนคาร์บอมปั๊บเหลือหกสิบแปดห้อง
แขกยกเลิกไง
ยกเลิกใช่ไหม
อ๋อยกเลิกเลย
แต่ยกเลิกเยอะแต่เยอะปกติกี่ห้องเลยที่เนี่ย
สองร้อยห้อง
สองร้อยกว่าห้องสองร้อยห้อง
อย่างนี้แหละหลายครั้งแล้ว
คนก็ช่วยได้อยู่นะ ไปการบ้านเมืองมันก็ดีก็คนช่วยได้ไง พูดถึงมาเลยก็เยอะนะ พอหลังจากนั้นก็นี่แหละ
มันเริ่มดีขึ้นหลังเมษาไหม
คนต่างจังหวัด
ครับครับ
คนใกล้เคียงตอนนี้ผลกระทบจะว่ามากไหมก็ไม่มากเพราะคนบ้านเราชินกันแล้วแต่คนมาเลยอาจจะ